คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map All Star Tower Defense วิดีโอนี้จะลงค่อนข้างดึกนิดหนึ่งนะแต่ว่าหลายๆคนก็น่าจะดูเวลาปกตินั่นแหละนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมเป็นเวลาณปัจจุบันที่อัดคลิปนะก็คือตอนสามทุ่มครึ่งนะครับก็เข้ามาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าเบจิต้านั่นเองนะครับเบจิต้าจากดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับผมเพราะว่าร่างนี้ชื่อน่าจะเป็นน่าจะภาคซูเปอร์นะครับก็ตอนที่ฝึกกับวิชนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว ห้า ดาวนะครับผมที่อยู่ในตู้ของ Y นะครับผมแล้วก็ตู้ของ Z ด้วยนะครับก็จะเอามานะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ Z กันดีกว่าครับผมไปลุยเลยเมื่อกี้ผมไปทำการไอ้นี่มาด้วยนะครับผมเฮ้ยได้บูมาด้วยนี่มาโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคเราได้มาตัวหนึ่งนะสำหรับตัวเบจิต้านะครับทุกคนเบจิต้าเนี่ยผมจะสุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมอยากเก็บเบจิต้าไว้ด้วยเลยเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันทำร่างนี้มานะครับผมเนี่ยมาทำร่างนี้มาผมคิดว่ามันมีแน่นอนนะครับสำหรับตัวหกดาวนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าแม่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเดี๋ยวผมจะมาไขข้อสงสัยหลายๆคนที่น่าจะสงสัยนะครับผมว่าถ้าสมมติเราเอาโปตาร่านะครับผมใส่กับตัวเบจิต้านะครับมันจะสามารถทำงานไหมฟิวชั่นเป็นเบจิโต้หรือเปล่านะครับก็เรามารอดูกันครับขออนุญาตเปิดตู้ก่อนนะครับผมไม่ได้เลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรถือไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็คาดหวังไว้นิดหน่อยแต่ว่ามัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็นั่นแหละตามเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเกิดได้นี้ขึ้นมาผมจะโกรธหนักมากๆนะครับไม่เป็นไรเก็บมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมขอไปเซตสี่แล้วกันนะเซตสี่น่าจะเป็นเซตรีวิวใช่โอเคขออนุญาตถอดนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาเบจิต้านะครับผมเรามาดู stat base กันก่อนดีกว่านะฮะตัวนี้นะครับผมก็หน้ามันมันจะเหมือนเดิมเลยนะเอาจริงๆคือจะเหมือนสี่ดาวมากๆเลยนะครับผมเราจะเอาสี่ดาวมาเทียบดิ อ่ะอันนี้คือร่างมาจินนะครับผมเนี่ยอ่ะ เนี่ยฮะ โอเคครับมึงคือแตกต่างกันนะฮะโอเคโอเคโอเคแค่เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนสีเสื้อข้างในนะครับก็พลังเพิ่มขึ้นนะอันนี้คือภาคเอ่อ Z นะครับอันนี้คือภาค Z อันนี้คือภาคซูเปอร์ต้องแยกกันนะฮะสเกลมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงอันนี้คือพลังพระเจ้าและอันนี้คือมันก็เป็นชาวไซย่านะครับที่มีศักดิ์มีสีนะครับส่วนไอ้ร่างมาจินเนี่ยก็คือเป็นร่างที่โดนควบคุมจากบาบิดี้นะครับผมก็อ่าบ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 าว่าไปลองดูครับสนุกดีนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถใส่โปตาร่าได้ใช่ไหมทุกคนก็หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับน่าจะได้ฟิวชั่นกันนะครับใส่โปตาร่าที่เป็น orb หลายๆคนจะงงว่าอะไรผมเพิ่งมาเล่นนะครับโปตาร่าคือ orb นะผมนี่ orb อันนี้นะฮะที่เอาไว้ใส่กับโกคูนะครับผมอันนี้คือใส่กับเบจิต้านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำงานกันได้หรือเปล่า ผมจะเอาออฟนี่ครับใส่กับเบจิต้าไปนะครับแล้วก็อันเนี้ยคือมันฟิวชั่นได้แน่นอนถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟิวชั่นได้หรือเปล่าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการใช้โกคูนะครับผมซูเปอร์ไซย่า God นะคืออันนี้คือ God เลยนะครับ God แดงเลยนะครับนี่ผมคาดหวังว่านี่จะเป็น God นะเพราะว่าจริงๆคือ God นะครับผมทุกคนอันนี้คือได้พลังพระเจ้ามาแล้วนะครับก็คือใช้ชาวไซย่าห้าคนนะครับบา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 ว่าไปไปดูนะครับสนุกอันจริงผมพูดจริงๆซาก้าซูเปอร์ก็น่าจะสนุกนะครับผมแต่ว่าหลังๆก็จะเลือนๆนิดนึงนะครับสเกลมันก็เลือนๆนะครับก็นั่นแหละเอาดูฮาๆแล้วกันขำๆนะครับแต่ว่าเท่นะครับเท่โอเคโกคูเนี่ยก็หกร้อยนะครับผมวางนะครับส่วนเบจิต้าเนี่ยใช้ห้าร้อยเบจิต้าเป็นตัวยืนพื้นนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าขึ้นหกดาวเนี่ยมันจะมีธาตุด้วยแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีหกดาวนะครับผมคิดว่าในอัปเดตนี้นะครับอัปเดตมาราธอนครั้งนี้ตัวละครก็น่าจะมีแค่นี้แหละไม่น่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วผมคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเบจิต้าภาคซูเปอร์นะครับผมว่าจะเก่งขนาดไหนนะฮะโอเคขออนุญาตครับผมเดี๋ยวเราจะทำการอ่า skip แป๊บหนึ่งนะครับตัดภาพแป๊บหนึ่ง มาครับเบจิต้านะผมภาคซูเปอร์นะครับจะเริ่มต้นนะครับในการวางก็คือเป็นโคนนะครับผมเป็นโคน เอ โอ อี อ่าเราจะปรับเป็นลาร์ดแล้วกันนะครับผมเฮ้ยคีบาสนะครับนี่ปล่อยพลังจิต นะครับรวมพลังจิตนะฮะ โอเคแอนิเมชันโคตรกระโปกอันนี้น่าจะเหมือนอันแรกปะ เฮ้ยผมลืมเอาตัวแรกมาผมก็ผมจำไม่ได้ว่าตัวแรกมันแอนิเมชันยังไงผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นสี่ดาวครับทุกคน โอเคอ่ะคีบาสไปครับก็ระยะก็กว้างพอสมควรนะผมสี่สิบห้านะครับเป็นโคนนะครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับระยะอยู่ที่ห้าวินะครับทำไมต้องมีศูนย์ห้าด้วยก็งงเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมมีเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้โคนประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำการอัพเลยนะผมใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย นะครับโอ้โหตัวละครมึงอัพเยอะโอเคครับตอนแรกผมกะว่าบ้านคงไม่ต้องอัพเยอะหรอกนะครับสรุปคือไม่ต้องอัพเยอะอัพเยอะขึ้นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งครับอัพต่อเลยครับผมนี่ฮะ damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมโอเคอัพขึ้นไปครับเดี๋ยวเราดูแอนิเมชันนะครับผมก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม damage หนึ่งพันแปดร้อย อ่าแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย damage สองพัน นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย damage สองพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ขั้นสี่นะครับ damage อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับระยะสี่สิบห้านะครับห้าวิตีทีหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยว Purple Beamer เดี๋ยวคืออะไร Purple Beamer ทุกคนขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการอัพครับผม สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มนะครับผม สี่พัน นะ เอ๊ะเอาเป็นท่าเดียวใช่ไหม โอเคครับคือการลิกันแหละผมดูจากลักษณะคือการลิกัน ไม่ใช่พลังขึ้นเต่าหรอกนะฮะนี่คือการลิกันนะครับผมทุกคนโอเคแอนิเมชันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับอันนี้ก็ โอเคพอกันเลยโอเค อัพเลยครับผมตอนนี้นะฮะผมอัพไปทั้งหมดอ่าห้าขั้นแล้วนะครับอ่าห้าขั้นแล้วนะผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างเก่งอยู่นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น และทั้งทั้งที่เป็นเวลหนึ่งนะครับทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ผมวางโปตาน่าไปแล้ว ไม่ฟิว เห็นปะ โอเคครับโกคูมันไม่ฟิลกันนะฮะสรุปคือทำไมวะทั้งทางที่ก็ทั้งทางที่ก็เป็นมึงเป็นชุดเหมือนกันไม่ใช่เหรอฮัลโหลนี่ครับทุกคนนี่คือโกคูหกดาวนะชุดเหมือนกันเลยหรือว่ามันต้องแปลงเป็นเป็นบูก่อนวะไอ้เป็นเป็นไอ้นี่ก่อนวะก่อนก่อนวะโอเคครับขั้นหกเลยแล้วกันครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับผมอัพเลยนะครับ สามพันห้าร้อย damage เพิ่ม สามพันสองร้อย นะครับก็ยังเป็นโคนอยู่นะครับต่อมาครับ สามพันห้าร้อย damage เพิ่ม สามพันห้าร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อย damage เพิ่ม สามพันสองร้อย นะครับคือเท่าที่อัพมาตอนนี้คือยังไม่เพิ่มระยะแล้วไม่เพิ่ม speed เลยนะไม่ลด speed ด้วยก็ยังคงเป็นอันนี้อยู่นะฮะแล้วก็ห้าพันห้าร้อยนะครับผม damage เพิ่ม สามพันหนึ่งร้อย ตัวละครอัพถี่มากนี่ Red Energy คำว่า Red นี้ต้องเป็น God แน่ๆครับโอเคครับขั้นที่สิบนะครับมีทั้งหมดสิบขั้นนะฮะขั้นที่สิบก็ใช้เงิน ห้าพันห้าร้อย damage เพิ่ม หมื่น นะครับ Red Energy เย้ โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นเลยออร่ามึง เย้โอ้โหตามึงแบบ ขี้โกงมากเลยอะเบจิต้า อ่ะเบจิต้าหน้ามึงโคตรขี้โกงเฮ้ยเบจิต้าตีกับเบจิต้าโอเคตัวละครนี้มันไม่ตีแอร์ใช่ไหมไม่ตีแอร์นะครับก็ยังคงเป็นโคลนอยู่นะคือการโจมตีก็ยังเป็นโคลนเหมือนเดิมครับตั้งแต่อัพตอนแรกนะครับก็เป็นโคลนยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะนี่ฮะทุกคน โอเค God มึงไม่ฟิวชั่นกันจริงเหรอ นี่โอ้ ซูเปอร์ไซยา God สองตัวนี้โคตรเท่ โอเคขออนุญาตอัพโกคูแล้วกันผมอยากรู้ว่า โอเคห้าหมื่นนะครับห้าหมื่น นี่เท่าไหร่นี่สามหมื่นโอ้นี่เลเวลร้อยยี่สิบทุกคนอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเลเวลอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะอ่าร้อยเจ็ดสิบห้านะ damage อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นสองอ่าประมาณเจ็ดหมื่นสองแหละแต่ว่าอันเนี้ยเวลร้อยยี่สิบ damage อยู่ที่ห้าหมื่นสี่อ่ะทุกคนมันห้าหมื่นสี่อะไรวะเนี่ย ก็ต้องทำใจครับว่ามันเป็นหกดาวตัวเก่านะครับทุกคนเศร้าแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้ามันโอเวอร์กว่าเบจิต้ากูนะเนี่ยเบจิต้ากูแบบ Red Energy เอ้ยขอดูแอนิเมชันแป๊บนึงครับสักครู่สักครู่ครับ อ๋อเอ้ยเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตอัพอันนี้แป๊บนึงครับเอ้ยผมว่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันขออนุญาตครับวางครับอันนี้คือตีเป็นแบบว่าโจมตีนะแล้วก็พุ่งไป ใช่ไหมเอาใหม่ดิ อ่าใช่อ่าขออนุญาตครับ อัพอันนี้ครับ ก็เป็นโคนเหมือนกันนี่หว่าเออว่ะเป็นโคนเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวถ้ามันพอกันเลยปะถ้าเหมือนจะพอๆกันเลยนะค่าอัพนะผมสามหมื่นนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ใช้ประมาณโอ้เยอะมากเลยว่ะแต่ต้องทำใจครับเพราะว่าโกคูเป็นตัวตีแอร์นะครับตัวตีแอร์มันจะ damage น้อยกว่านะครับน้อยกว่าตัวยืนพื้นนะครับแต่ไม่ใช่กับเบบี้นะเบบี้มันเก่งชิบหาย damage ห้าอะไรแม่งเป็น สองสาม ล้านตัวตีแอร์บ้าแบบอ่าเนี่ยประมาณนี้ครับตัวละครนี้นะครับสามหมื่นนะครับในการวางนะครับผมก็ห้าวิยังไงอย่างนั้นระยะยังไงอย่างนั้นนะฮะใช่ปะระยะยังไงอย่างนั้นเลยใช่ไหม ใช่ครับระยะคือยังไงอย่างนั้นนะครับแล้วก็โปตาร่าไม่ทำไม่ทำงานด้วยนะครับอ่าโปตาร่าไม่ทำงานไม่ฟิวชั่นกันนะฮะไม่ใช้ไม่ได้นะครับสำหรับสองตัวนี้ไม่สามารถฟิวชั่นได้แต่แต่ผมคิดว่ามันอาจจะฟิวชั่นได้เพราะว่ามันยังไม่อัพ patch นะครับอาจจะประมาณว่าเฮ้ยเอาเบจิต้าเข้ามาก่อนยังไม่ยังฟิวชั่นกันไม่ได้อะไรประมาณนี้อาจจะต้องรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับหรือมันอาจจะเป็นคนละประเภทกันมันก็เลยฟิวชั่นกันไม่ได้เพราะว่าตอนสคริปต์เขียนสคริปต์ก็คือเป็นเป็นอ่า tag นี้ก็คือเบจิต้าไมนะครับผมไม่ใช่เบจิต้าซูเปอร์นะครับหรือว่าซูเปอร์นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวเบจิต้านะครับคู่ควรต่อการสุ่มหาไหมผมคิดว่าตัวละครนี้มันมีหกดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้ามันเข้าตู้ Z แล้วก็คือไอตัวหกดาวในตู้ Z อ่ะมันแบบว่า เราอยากได้ด้วยก็คือสุ่มไปเถอะนะครับอย่างน้อยเก็บไว้สักสามตัวสี่ตัวแค่นั้นนะพอเบจิต้าผมคิดว่าน่าจะไม่อีโวเยอะนะครับน่าจะเอาสองตัวรวมกันปุ๊บ เป็นเป็นเป็นหกดาวแล้วก็เอาหกดาวรวมกันอีกอีโวขึ้นอะไรก็แล้วแต่หรือไม่ก็โกคูอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่อาจจะต้องใช้นะครับผมเหมือนเบบี้ก็คือใช้โกคูนะครับผม God ทั้งหมดสองตัวรวมร่างกันกลายเป็นอีกสเกลหนึ่งเหมือนเหมือนเบจิต้านะครับอีกในหกดาวที่กำลังจะมาอะไรประมาณนี้อาจจะมีอัปเดตธีมของดราก้อนบอลก็เป็นได้นะครับผมโอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมครับใครที่ชอบตัวละครนี้นะครับผมอย่าลืมที่กดไลค์นะผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีและใครที่ไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe คนละหนึ่งทีด้วยนะทุกคนโอเคเจอคลิปหน้าครับวันนี้มีเท่านี้ตัวละครน่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์วันเสาร์ดิเออวันเสาร์หน้านะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับผมทุกคนสุ่มกันอย่างมีสตินะครับเพราะว่าค่อนข้างเกลือนะครับแนะนำว่าใช้ Emerald ดีๆนะฮะ manage ให้ดีๆครับทุกคนบ๊ายบาย